ครับอยู่กับผมน๊อตบ้านนาครับ วันนี้ก็จะพามาชมฝรั่งกิมจู ฝรั่งไร้เม็ด ที่เป็นอีกหนึ่งสวนครับที่ได้ผลจริง นี่ครับวิธีการปลูกก็ง่ายครับแล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย โดยใช้วิธีการตอนกิ่งหรือว่า ทาบกิ่ง แต่ว่าก็แนะนำให้ตอนกิ่งนะครับเพราะว่ามัน วิธีการง่ายกว่ากันครับ อีกส่วนหนึ่งก็ ลุงได้ เก็บ ไปแล้วเมื่อเช้าครับไปขายให้ลูกค้า เดี๋ยวจะพามาสอบถามท่านเจ้าของว่า วิธีการปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์แบบไหน แล้วก็ กิ่งพันธุ์ราคาเท่าไหร่ ราคาส่งราคาปลีกเท่าไหร่ครับจะพามาสอบถามกัน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น บริเวณภายในครับของสวน ก็นี่ครับผมระบบน้ำ คือสำคัญที่สุดครับ น้ำนี่ก็จะปล่อยทั้งปีครับแล้วก็ วิธีการที่เราไม่ต้อง ไปให้ หญ้าขึ้นหรือว่า ให้มันรกๆด้านล่างนี่เราก็เอาน้ำฟางครับ มาใส่ มันจะป้องกันพวก หญ้าแล้วก็ ช่วยให้ดินชุ่มชื้นตลอดเวลาแล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับผมนี่ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่า ปุ๋ย ประเภทอื่นครับใส่แค่ฟางแล้วก็มูลสัตว์ นี่ครับ เต็มต้นไปหมดครับนี่ บริเวณ เป็นฝรั่งกิมจู นี่ครับ กิ่งเล็กๆก็สามารถตอนได้ครับนี่
นี่มาดูการห่อ
ครับ นี่ครับผมลักษณะการห่อ ก็ประมาณนี้ครับ เก็บทุกวันแล้วก็ห่อทุกวันครับ เชยกันไปเรื่อยครับ แล้วระหว่างที่เรารอฝรั่ง หรือว่า ห่อฝรั่งนี่เราก็จะปลูก จำพวกพริกกับ พริกผสม ในสวนฝรั่งมันก็จะงามเช่นกันครับ นี่ครับจำพวกพริกปลูกไว้กินเองนี่ครับ ครับเดี๋ยวจะพามาถามคุณลุงว่า โอเคไหมครับว่ากับการปลูกฝรั่ง แล้ว กิ่งพันธุ์ราคาเท่าไหร่เราจะพามาถามครับ ครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อันนี้ การห่อนี่เราจะเลือก ประมาณไหนครับที่เราจะห่อได้
จะประมาณโป้งมือนะครับ
ประมาณโป้งมือใช่ไหมครับ
โป้งมือ
โอ้ครับ
แต่มันจะต้องเด็ดไอ้หมูหน่วย คู่ออกแบบเนี้ย
อ๋อเราต้องเด็ดออกใช่ไหมครับ
ถ้าไม่งั้น มันจะไม่ใหญ่ไง
อ๋อถ้ามันมีหลายลูก
มันจะต้องเอาไว้ลูกนึง
ในช่อเดียวกันนี่เราจะเด็ดทิ้งใช่ไหมครับ
เด็ดทิ้งครับ
นี่ครับผมวิธีการ
ต้องเด็ดออก
บางคนไม่รู้ก็คือห่อไปหมด ช่อเลยไม่ใช่นะครับผมต้องเด็ดออกเหลือให้เป็นลูกเดียว เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีครับ นี่ครับ แล้วลักษณะการปลูกนี่กี่เมตรคูณกี่เมตรครับ
พูดถึงเรื่องมันก็4 เมตรจะพอดีครับ
อ๋อแล้วแต่พื้นที่เนาะ
เพราะอันนี้มันจะทีหน่อยนะ
ถ้าพื้นที่เยอะก็เว้นระยะห่างสักหน่อย ถ้าเรามีพื้นที่เล็กเราก็ ไม่ต้องไปปลูกให้มันทีมาก
ทีมากเลยจะ
ครับ
ทำลำบากจะตัดเอง
ทำยาก
แต่งกิ่งยากครับ
ครับแล้วทางด้านรายได้นี่ดีไหมครับผม
มันก็พออยู่ได้
มันพออยู่ได้เนาะมันได้ทุกวันครับ
อันนี้ มันจะทุกวันวัน ละ30-40 โลมันก็จะได้
โอ้ 30-40 โลครับผมบวกไปครับโลละ20 บาท ลองคิดเล่นๆครับราคาส่ง20 บาท40 โลก็ตกเป็นเงิน เท่าไหร่ละ10 โลก็200ครับ นี่ครับ40 โลก็800ครับรายได้ทุกวัน นี่ครับ
มันต้องมาขยันในเด็ดหมูหน่วยน้อยนี่ครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องขยันครับ มาดูแลแล้วก็มาห่อ พวก ลูกที่มันกำลังจะเติบโตขึ้นมาครับถ้าเราไม่ห่อพวกแมลง พวกอะไรมันก็จะมาเจาะกิน นี่แล้วลักษณะกิ่งพันธุ์นี่ เราตอนแล้วเราไปทิ้งไว้หรือว่าเราตอนแล้วเราไปปลูกเลยครับ
ไปช้ำอีกแบบหนึ่งใส่ช้ำใส่ถุงไอ้ถุงดำนะครับ
อ๋อถ้าเอาไปชำใส่ถุงดำ
เป็นช้ำถุงดำมัน2-3
ทิ้งไว้ประมาณกี่วันครับผม
อาทิตย์จะออกได้ถ้ามันออกยอดนะ
ครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ที่3 อาทิตย์นี่แหละประมาณนี้นะครับ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ แล้วกิ่งพันธุ์นี่ จำหน่ายเท่าไหร่ครับพวกกิ่งพันธุ์ถ้าเอาเยอะๆนี่เท่าไหร่ครับ
มัน ที่จะมามันจะ30เยอะจะ30
30 บาท ครับผม นี่ครับใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับ เป็นพวกกิ่งพันธุ์ หรือว่ามาดูงานจริงได้ครับที่อำเภอขามสะแกแสงตำบลโนนเมืองครับผม ก็ถือว่า โอเคครับประสบผลสำเร็จ เป็นอีกหนึ่งสวนแถวนี้ก็เยอะครับสวนฝรั่ง การปลูกก็ง่ายครับ วิธีการเพาะชำแบบไหนแบบไหนก็มาลองศึกษากันดูครับ นี่ครับรายได้ทุกวันครับวันละ 30-40 โล ก็อยู่บ้านเฉยๆครับไม่ต้องไปออกทำงานนอกบ้านหรือว่า แค่เราเพียงเอาใจใส่กับมัน รู้วิธีการกับมัน ก็โอเคแล้วครับ ครับคุณลุงอยากจะฝากถึงเกษตรกรยังไงบ้างครับผม ก็วิธีการปลูกแล้วก็มันดูแลแบบไหนครับ
จนมามันจะ ดูแลมันจะไอ้เป็นจำพวก เพี้ยไอ้เพี้ยจักจั่นหรือเพี้ยไอ้ตัวขาวๆแล้วก็ไอ้
แล้วเราขีดพวก สารกำจัดแบบไหนครับ
ฉีดไอ้มันไอ้
เป็นยาพวกเคมีใช่ไหมครับผม
เป็นไอ้อะไรควนไฟน้ำสมควนไฟ
อ๋อน้ำส้มควันไฟนี่ครับผมการกำจัดเพี้ย
ควนไฟแล้วก็มดแดงไฟนี่ก็ฉีดมันต้องอาศัยฉีดไปเรื่อยๆมันจะ
ต้องหมั่นดูแลนะครับเนาะ
นั่นนี่ ถ้าไม่งั้นมันก็ขึ้น ฝนสุกมาแล้วก็มดแดงไฟก็ขึ้นยอดเลย
นี่ครับ ครับ
เพี้ยก็ขึ้นต้องเอาน้ำส้มควันไฟมาฉีดอย่างเงี้ย
อย่างเราปลูกนี่เราต้องมาดูแลทุกวันครับมันก็
ทุกวัน
อย่างที่เห็นครับนี่ ถือว่าทำงานตัวเองได้ ผลผลิตกับตัวเองก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับการตอนไว้เต็มสวนครับ ส่วนหนึ่งก็ กำลังจะใส่ถุงดำแล้วก็จัดส่งลูกค้าครับผม ก็ถือว่าโอเคครับไม่ทันส่งไม่ทันด้วย <laughs> กำลังขายดีครับพวกพันธุ์ ฝรั่งมันกรอบแล้วก็หวานอร่อยครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ มานำเสนอคลิปดีๆให้กับเกษตรกร ได้เห็นได้รู้ครับว่าวิธีการปลูก แล้วก็กิ่งพันธุ์ ครับถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิป ครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆอีกต่อไป ครับสำหรับผมน๊อตบ้านนาก็ขอสวัสดีครับ